สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอเควันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะในเกม Ragnarok Online นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะ โอเคก็เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับผมโอเครองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC ตัวที่ผมกำลังเล่นอยู่นะหรือว่า Android สมาร์ทโฟนมือถือทั่วไปนะแล้วก็ iOS นะ iPhone iPad ก็สามารถเล่นกันได้นะครับมีให้เลือกเล่นนะครับทั้งระบบเก่าและระบบใหม่นะโอเคก็ ดาวน์โหลดลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมโอเคก็ วันนี้ก็จะมาเล่นนินจานะครับผมเป็นอาชีพใหม่นะเดี๋ยวผมจะทำการสมัครแล้วก็ ไปดูดให้มันพอมีเลเวลนะแล้วผมจะไปทดลองพวก skill นะเพราะว่าผมไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อนเลย เหมือนว่าเรามาลองเล่นนะมาลองเล่นไม่ได้มาสอนเล่นนะเพราะผมเล่นไม่เป็น โอเคก็ stream ไปด้วยนะแล้วก็อัดคลิปไปด้วยโอเคแล้วเดี๋ยวผมเปิดไมค์ก่อน
ถ้าเงี้ยเราตีไอตัวหูดได้ละ
โอเค ก็สร้างไอดีก่อนเลย
โปรเจกต์นินจาผมว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ยาวว่ะผมจะเก็บเวลเรื่อยๆเลยอ่ะคือแบบ
มาแล้ว เฮ้ย
คือผมชอบนินจาอยู่แล้วอ่ะก็น่าจะรู้อยู่นะ
เล่นยังไม่เป็นเลยบอกชอบ
เอ้ยชอบดิการ์ตูนอ่ะ <laughs> การ์ตูนนะชอบก็เลยว่าจะเอาซะหน่อย นินนินนินครับพี่เกม ใช่แล้วน้องโต้เล่นกับพี่เปล่า คือแบบ พี่โหดมากอะตอนเนี้ย ขอบคุณที่กดไลค์จ้า แต่ถ้าเรามีอินสูงๆอ่ะผมว่าจะกระโดดไปเหมือนเดิมนะ step เดิมกระโดดไปยิงดอก
เอ้ยมันใช้อะไรบ้างวะ มันใช้อะไรบ้างในการเปลี่ยนอาชีพ
ใช้คาฟ้า ห้า แล้วก็พาราคอนหนึ่งไอที่ตีบวกเลเวลต่ำๆอ่ะ
อืม
คือถ้าจะให้ดีเตรียมไป10เพราะนี้เสียไปสองรอบไม่รู้มัน bug อะไรหรือเปล่า หรือว่ามันต้องใช้อยู่แล้วสองรอบ
เดชาดอกจำปี
เล็กๆลงเด็กเยอะๆครับ
เอ้ยบังก็ไปแซวเขา
ยิ่ง มาบากิยิ่งเฟียวครับ รัวๆ
โอเค
ไม่ได้เซียนนะจำเขามาแต่ก่อนเล่น
ขอบคุณบังนะขอบคุณบัง
PVP บ่อยอ๋อเดี๋ยวผมจัดเลยครับตอนนี้ผมพยายามเอามอนให้มันแบบทีเดียวตายอะครับแต่เดี๋ยวผมจะอนาคตคืออิน99เด็ก99แน่นอนครับ คือถ้าใครเล่นเป็นก็สอนผมด้วย <laughs> เพราะผมเพิ่งเล่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟแรกนินจา
เอามันอัพเหมือนพวกวิสาดเลยเหรอเด็กอินอ่ะ
คือผม ใช่ใช่ ถูกต้อง ไม่ก็สายเวทไงอันนี้สายเวทไง คือใครเล่นเป็นสอนผมด้วยนะ
เออใครเล่นนินจาเป็นบ้างวะ พาไนท์ผมไปดูดด้วยไนท์บ้าอะไรบังโอ้โหผมยัง
ของอาชีพเก่ายังไม่มีเลยจะเป็นอาชีพใหม่เอ้ยคือของไม่ต้องเยอะ
เล่นไม่เป็นเลย
เออของไม่ต้องเยอะคือเปลี่ยนอาชีพมามันก็ให้มีดอันเนี้ยพี่มาเนี่ย เออเห็นปะไม่ต้องเยอะเลย
ก็จะโอเคป่าวะใส่อิน คือเราจะมีของไหมวะ คือเราอยากลองสายปกติของมันก่อนอ่ะ มันก็คือสายเวทเลยใช่ไหม
ปกติ ก็จริงๆไม่เชิงว่าสายเวทเลยคือมันก็มีสองสายเขาใจเออมันก็มีสองสายนั่นแหละ
แบบ คือแบบมันควรจะไปตีธรรมดาไหมหรือว่ามันควรจะเป็นเวท
เป็นเวทถ้าให้ดีที่สุดนะ
คือตัว skill มันคือ skill อะไร skill ที่แบบว่า support ในเวทหรือ skill แบบ support ในเรื่องของ
ซัพพอร์ตเวท เพราะเวลาโดนตีมันจะกระเด้งถอยหลัง
ก็เวท
มันทำให้เราไม่ถูกจังหวะในการไล่เวทไม่ถูกกัดจังหวะ
โอเคไหน บอกทางหน่อย
เล่นใน PVP บ่อยๆก็สายเวทละครับ
ไปเอาเบต้าแล้วไปไหนต่อ
delay มันไวใช่ครับผมเวท delay แม่งแบบ คือยิ่งเป็นสายน้ำแข็งอ่ะยิ่ง delay น้อยแบบใส่รัวๆได้เลยอ่ะปัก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 ได้เลยสายน้ำ
เอ้ยแล้วเอาเบต้าไงต่อ
อาบิต้าก็บนห้องนี่ไงบนห้องเปลี่ยนอาชีพไง บนห้องเปลี่ยนอาชีพไง
บนห้องเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนอาชีพอะไรอ่ะ
เปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอาชีพพ่อค้าไง
อ๋อคือมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องเปลี่ยนอาชีพพ่อค้าเลยใช่ไหม
ข้างบนข้างบน
บนไปอีกเหรอ
ใช่
ไอข้างบนห้องมันเลยเหรอ
ขึ้นไปมันจะมีซอยเล็กอยู่อ่ะ
ซอยเล็กๆขึ้นไปเยอะไปวะ
หน่อยเดียว
อ้าว ซอยเล็กๆฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายสิ
ไอตัวนี้
ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ที่มายืนคนเดียวเหรอ
อยู่ข้างบนห้องอ่ะเออ
อ่ะแล้วไง เย็ด โน เย็ด
อ่ะเอาเนี้ยดู จริงเว็บเปลี่ยนให้ไอ้เนี่ย
อ่ะมาอามาสึแล้ววะ อ้าวที่หลังมาอามาสึไม่ต้องไอ้นี่แล้วเลยมาไก่นี่ก็ได้เลย
ไม่มันเอาไว้เปลี่ยนแบบส่งเฉพาะคนเปลี่ยนอาชีพไปหรือเปล่า
อ๋อ
ที่ไหนเวลไวกว่าที่นี่ป่ะทุกคน มีที่ไหนเวลไวกว่าที่ป่าออกตรงนี้ป่ะ ถ้าพี่จะลงเด็ก160ไลท์หลอดนี่ไลท์เทียมทานเลย ยิ่งวากิแดนสุดติดตามอยู่คอยเชียร์ คือ สอนผมด้วยแล้วกัน <laughs> เร็วเสร็จก็ auto spell ไม่ ได้หรอกเร็วสู้ auto spell ไม่ได้หรอก เอ้ยแต่ไวนะไวจริงนะไวจริง จริงๆไวจริงๆนะ
ถูกที่ปะเนี่ย โอเคถูก
คือผมจะทำ deck ยัด deck หนักๆเลยอะที่ผมจะทำนะ
เฮ้ยเราคุยกับมันแล้วแล้วคุยกับใครต่อ คุยมาแล้วแล้วคุยอีกทีเหรอ
คุยไปเรื่อยมั้งดูใน
อ๋อเดี๋ยว
quest แล้วกบใน quest ส่ง
โอเค
map ไอ้ที่เปลี่ยนแผน
คุยกับ
มีแต่คิดถึงสุดหัวใจ ยังจำภาพสุดท้ายของเธอที่จ
คุยครั้งเขาจะส่ง
วันที่เป็นที่สุด ของความ
ไม่เห็นเขาจะส่งกูไปไหนแล้ววะ
warp บนอะ warp บนห้องอะ เห็นว่าจุดที่มันเป็น warp อะ
อ๋อว่าเป็นก็งง
พี่สังเกต skill พี่สิ ใส่ skill มัน ไม่มี delay อ่า
อ้าวมันส่งมามันมีคนนั่ง
skill เราไม่มี delay ใช่มันไม่หมุนไม่หมุน skill เลยนะตามหลักเวลาวิใส่ skill อ่ะ มันจะเป็นแบบ ยังไงอะมันจะม้วนม้วนเพื่อการ delay skill แต่อันเนี้ยคือมันไม่ delay skill ให้เลย ไอ้เหี้ยอย่างโกง <laughs> คือผม น่า ถ้าผมถูกใจอ่ะผมน่าจะ main นินจา main นินจาแล้วทำลง PVP เลย
เฮ้ย
เพราะของวิผมมี ใส่พวกพาวแล้วก็อัดยัดอันนี้หน่อย
อ้าว แล้วมันส่งกลับมาเมืองอามาสึ ออกไปข้างนอกเมือง ต้องออกไปทางไหนของข้างนอกเมืองวะซ้ายขวาวะ โอเคก็จะงงๆหน่อยนะเปลี่ยนอาชีพ ก็ต้องใช้เนี่ย10 อันน่ะ เนี่ย ใช้นี้10ใช้นี้2เหมือนมันกินไปแล้วชุดหนึ่งอ่ะ
ลองลากเยอะๆเลย มันคืออะไรครับที่เดียวเมื่อกี้ของ quest ครับมันคือของ quest เปลี่ยนอาชีพ
ของ quest เปลี่ยนอาชีพนะจ๊ะ ผมหาห้องนั้นไม่เจอว่าไปไหนวะ ใช้ Data มันจะงงๆหน่อยนะ <laughs> ผมไม่อยากออกเข้าใหม่ละขี้เกียจ โอเค รอบนี้มันให้คุยแล้ว มาวะ ก็มาเลยครับ แล้วใส่ เอ้า ให้อาวุธมาแต่ใส่ไม่ได้ เวล12โอ้ ตายแล้ว หล่อๆไปลูก นินจา เฮือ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  คืออาวุธที่มันให้มาดีสุดแล้วใช่ไหม หรือว่ามันจะมีอันอื่นขายอีกวะ
อันอื่นอีก
โอ้ยมัน M Attack นี่มันสายนี่เลยนี่เฮียสายอินเลยนี่
ไพรเวท
โอ้โห ใส่2ดอกปะเนี่ย หรือไงวะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีด้วยนะ สวัสดีด้วยนะ น้องมนมนว่ะ สวัสดีด้วยครับผม สรุปมันมีให้เปลี่ยนอีกขั้นหนึ่งป่ะวะ ที่มากกว่านินจา หรือแค่นินจา
ไม่รู้ต้องถามจีอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมว่าผมใจนี่ก่อนวะ ผมจะไปดูดก่อน โอเคครับผมก็ทำการดูดเลเวลแล้วก็ศึกษามานิดนึงนะ ยังไม่ค่อยรู้นะ ผมก็ไม่รู้อัพถูกหรือเปล่า ผมว่าอัพ DEX กับ luck ไม่รู้อัพมาทำไมนะ เห็นเขาบอกมันจะได้ damage เพิ่มใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ แต่หลักๆเขาให้เน้น strength นะ ผมก็ลองไปดูมาก็ ถ้าจะใช้พวกอาวุธธาตุเนี่ย ก็ใช้ skill แรก ใช้ skill คูใน ก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวผมอัพออร่าก่อน โอเค ลองศึกษาดูนะ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะ แต่ถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองเล่นได้เลยนะ ก็เพลินดีนะผมว่า คล้ายๆ Hunter ในอีกรูปแบบหนึ่งอะ คล้ายๆ Hunter ในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ทางเพื่อนผมเนี่ยเขาเล่นเป็นสาย INT นะ อย่างตัวผมเป็นเล่นสายปลาดาวกระจายนะ ผมไม่ชอบอะไรที่เป็นเวทๆอ่ะ ชอบแบบ โอเค ก็ค่อนข้างที่จะได้อยู่นะ แต่เอาจริง Hunter มันยิงแรงกว่านะ หรือว่า Hunter ผมมันเด็ก99แล้วไง หรือเปล่า แต่ว่าคือการ คือมัน skill รัวอยู่นะ ค่อนข้างที่จะรัวอยู่นะ โอเค ผมก็ว่าจะ อยากไปลองไอ้นี่อยู่นะ ลองคนคุกนะ เดี๋ยวพอเราผมเลเวล พอมีเลเวลเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมจะไปคนคุก โอเค ก็สำหรับอาชีพ นินจานะ ที่เข้ามาใหม่ก็ประมาณนี้นะครับผม ชุดก็ดูเท่ดีนะ โอเค เพื่อนๆถ้าชอบ ก็สามารถลองเล่นได้นะครับผม โอเค ก็ได้อยู่นะ ผมว่าเท่ดีนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ ลองเล่นนินจาก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดถูกใจนะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค ส่วนคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นอะไรหรือว่าจะไปศึกษานินจาเพิ่มเติมก็รอชมผมแล้วกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม